ค่ะ การประกวดในปีนี้นะคะ ภายใต้ธีมที่ชื่อว่าพลังแห่งศรัทธา ภาษาอังกฤษก็คือ believe in นะคะ คนเราถ้าหากว่าในชีวิตของคนเรานั้นเนี่ยขาดซึ่งพลังแห่งศรัทธา เราขาดสารตั้งต้นของชีวิต สิ่งที่สำคัญที่สุดในการที่จะขับเคลื่อนชีวิตให้เดินทางสู่ความสำเร็จ ได้โดยที่เราไม่หวั่นไหวต่ออุปสรรคต่างๆ นานานับประการ เราจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมีน้ำทิพย์ชโลมใจ เพื่อให้เรามีน้ำหล่อเลี้ยงของจิต และทรงพลังที่จะขับเคลื่อนตัวเองให้สู่การเดินสู่การประสบความสำเร็จค่ะ
และแน่นอนว่าปีนี้ special ก็คือเป็นมงกุฎมณีนาคราชใช่ไหมคะ
วันนี้ก็ผู้ที่ทำมงกุฎอยู่ใกล้ๆเราแล้วค่ะ ก็คือพี่ปุ้ยนะคะ อินควัตมงกุฎมณีนคราชเนี่ยนะคะ ก็อยากจะให้พี่ปุ้ยได้พูดนิดนึงนะคะ ว่ามงกุฎมณีนคราชเนี่ยมี inspiration มีแรงบันดาลใจจากอย่างไรนะคะ เชิญค่ะ
มีเรื่องแรงบันดาลใจในเรื่องมงกุฎมายังไงคะ
ค่ะ มงกุฎมณีนาคราชนี้ได้แรงบันดาลใจมาจากความเชื่อและความศรัทธาส่วนตัวที่เรามีต่อองค์พญานาคนะคะ ซึ่งสื่อถึงความดีที่เราจะต้องทำกันต่อ สาธารณชนนะคะค่ะ
ค่ะแล้วในเรื่องของการออกแบบในเรื่องของดีไซน์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะก็มาจากความศรัทธาที่มีต่อองค์พญานาคก็เราก็หยิบยกพญานาคทั้งสี่ตระกูลเอามาอยู่บนมงกุฎมณีนาคราชอันนี้นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งปีนี้คุณสมบัติจะต้องเป็นยังไงคะคุณนิกกี้ขา
ค่ะก็คุณสมบัติหลักของ Miss Mimosa Queen ก็เหมือนเดิมนะคะ คือสวยเก่งและดี แต่ปีนี้สิ่งที่เราเพิ่มเติมก็คือ เนื่องจากว่าปีนี้เราจะเดินทางไปเมืองวัฒนธรรม เมืองที่เรียกว่าสามธรรมก็คือธรรมะนะคะ เมืองที่มีธรรมะเต็มไปหมด เมืองที่เต็มไปด้วยสามธรรมนั่นหมายความว่าธรรมะธรรมชาติและวัฒนธรรมคำว่าธรรมชาติเนี่ยคือตอนนี้เท่าที่เราได้ไป survey จาก 3 จังหวัดนะคะไม่ว่าจะเป็นบึงกาฬสกลนครและนครพนม ต้องเรียนอย่างนี้ค่ะว่าเป็นจังหวัดที่น่าไปมากที่สุดตอนนี้ณเวลานี้นะคะเพราะว่าจังหวัด 3 จังหวัดลุ่มแม่น้ำโขงเนี่ยเป็นจังหวัดที่ ยังนับถือนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวัดวาอารามขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมที่ยังคงอยู่แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นหัตถกรรมท้องถิ่นที่เราเองเนี่ยเราสมควรที่จะช่วยกันนอกจากอนุรักษ์แล้วเรายังต้องช่วยกันส่งเสริมสนับสนุนนะคะให้ วิถี ชุมชนวิถีท้องถิ่นไทยเนี่ยเป็นอัตลักษณ์แบบนี้นะคะคู่กับบ้านเมืองของเราประเทศชาติของเราและเป็น sign signature ของประเทศเราต่อไปค่ะ
อย่างเมื่อวานมีการคัดเลือกมาแล้ว40 คนปีนี้สาวงามคัดยากไหมคะ
ต้องบอกว่ายากมากๆเนื่องจากว่าแต่ละท่านเนี่ยนะคะมีมงมาแล้วทั้งนั้นเลยจากทั่วประเทศแล้วก็สวยๆจากทั่วประเทศจากเดิมแล้วเนี่ยเรามีนางงามที่เรามีในตารางนะคะว่าเราจะมีนางงามทั้งหมด3ท่านในปีนี้แต่ก็ขอเรียนอย่างที่ว่าเราเห็นความตั้งใจของทุกๆท่านที่เดินทางเข้ามาสู่การเป็นความชิงชัยสู่ความศรัทธาการสร้างความดีการเป็นต้นแบบการเป็นแม่แบบของสาวประเภท2ที่ดีในสังคมแล้วเนี่ยนะคะเราเพิ่มอีก2ตำแหน่งนะคะสรุปแล้วนางงามปีนี้จะมีทั้งหมด5ตำแหน่งด้วยกันค่ะ
ฝั่งนี้เมื่อวานมาร่วมเป็นคณะกรรมการคัดเลือกด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะเมื่อวานยังไม่ได้มาค่ะแต่ว่าเดี๋ยวมีวันนี้ค่ะที่มาร่วมงานแถลงข่าวค่ะแล้วก็เป็นวันที่ 27 พฤศจิกายนค่ะที่จะได้เป็นคณะกรรมการกิตติมศักดิ์ด้วยค่ะตื่นเต้นมากค่ะ
ค่ะ
<laughs> ค่ะ
เรามีแบบในใจว่าเฮ้ยสาวประเภทสองแบบไหนที่จะต้อง
เกณฑ์ของเราอะครับเด่นๆยังไง
คว้ามงเลยค่ะ
เกณฑ์ของเราเรามองทางด้านความคิดค่ะพอเวลาเขาพูดออกมาอย่างธีมนี้อย่างที่พี่ๆทุกคนบอกนะคะก็คือเรื่องของความศรัทธาดังนั้นเนี่ยเราอยากดูการพูดของเขาว่ามันเป็นรูปแบบไหนอะไรยังไงค่ะก็ตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ
ฝั่งนี้นะครับพี่ในปีนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ก็ปีนี้เท่าที่ได้ข่าวมาจากกองประกวดนะครับ ผู้สมัครจำนวนถึง 3 เท่ามากจากปีที่แล้ว ผมเองก็มีความยินดีนะครับ ได้เชิญมาเป็นประธานในวันนี้ก็รู้สึกตื่นเต้น แล้วก็คงจะต้องขอสังเกตการณ์ดูกันจากการประกวดวันนี้นะครับ แล้วก็รวมไปถึงว่าเราจะมีการเดินทางไปเก็บตัวถึง 3 จังหวัดนะครับ ซึ่งก็จะเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวด้วยในส่วนหนึ่งนะครับ แล้วก็เป็นการโฆษณาจังหวัดด้วย แต่ละเมืองว่ามีความโดดเด่นยังไงในการเก็บตัวนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็ต้องช่วยกันนะครับ เพื่อให้กองประกวดแล้วก็ขบวนของนางงามเนี่ย ดำเนินการไปได้ด้วยดีนะครับ แล้วก็สร้างชื่อเสียงให้แต่ละจังหวัดที่เราไปเก็บตัวด้วยครับผม
ค่ะเนื้อนะคะเป็นยังไงบ้าง
สำหรับปีนี้ก็ต้องบอกนะคะว่าเนิร์ดเนี่ยตื่นเต้นไม่แพ้สำหรับผู้เข้าประกวดเลยเพราะว่าอย่างที่บอกว่าปีนี้ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีมากแล้วก็มีคนสนใจมาประกวดมากเยอะมากคนสวยเยอะมากแล้วนอกจากคนสวยแล้วเนี่ยก็ยังมีคนเก่งมากมายหลายท่านเลยนะคะก็เป็นกำลังใจแต่อย่างที่บอกว่าเวทีเราเนี่ยเป็นเวทีที่ไม่เหมือนกับการประกวดทั่วไปเพราะสวยอย่างเดียวไม่ได้นะคะต้องสวยแบบมีสาระต้องสวยเก่งและมีโครงการทำจิตสาธารณะด้วยนะคะถึงจะคว้ามงกุฎมิสมิโมซาควีนไทยแลนด์ 2020 ได้ค่ะ
ค่ะ ท้ายอยากให้พี่นิกกี้ฝากถึงเวที Miss Mimosa Queen Thailand ในปีนี้หน่อยแล้วกันนะคะ
ค่ะจากกระแสตอบรับที่ดีมากๆก็ขอกราบขอบพระคุณทุกภาคส่วนนะฮะไม่ว่าจะเป็น ทางสื่อมวลชนทุกแขนงสื่อโซเชียลทุกแขนงนะฮะรวมถึงผู้ใหญ่ใจดีที่ให้การสนับสนุนกองประกวด Miss Mimosa ให้เราได้มีแรงกายแรงใจแรงทรัพย์นะฮะในการขับเคลื่อนองค์กรของเราเนี่ยให้เป็นองค์กรต้นแบบของเพศที่3ให้เพศที่3เราได้มีที่ยืนที่สง่างามในสังคมค่ะ
เห็นว่าปีนี้ฝากติดตามได้ที่ไทยรัฐทีวีใช่ไหมคะ
ไทยรัฐทีวีในวันที่ 27 นะคะเดือนพฤศจิกาเวลา 4 ทุ่มครึ่งถึงเที่ยงคืนครึ่งค่ะ
โอเคค่ะ โอเคครับขอบ